เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาสวดอิติปิโสด้วยกันนะ ก่อนที่จะถึงเวลานอน ในค่ำคืนนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเนวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ก็ขอให้การที่เราได้มาพูดคุยกันนะถามตอบเกี่ยวกับเรื่องการแผ่เมตตานะครับ จงเป็น ความสงบความเย็นของจิต ของทุกท่านนะและถ้ารวมเอาความสงบความเย็น ของพวกเราไว้ด้วยกันเหมือนแผ่นน้ำที่มีความใสที่มันมีความเย็นที่มันมีความนิ่ง ก็ ขอให้ตั้งความศรัทธาความเชื่อไว้ว่าจะทำให้โลกนี้เย็นลงสงบลงแล้วก็ คลี่คลาย นะกลายเป็นทางออกของความรุ่มร้อนที่มันกำลังปรากฏอยู่ทั่วโลกณขณะนี้นะครับก็ สำหรับคืนนี้ลาไปก่อนครับ ถ้าหากว่า สัปดาห์หน้าไม่มีอะไรติดขัดนะคืนวันเสาร์ 3 ทุ่มเรามาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ